ชื่อชวน สุวัณณาคารครับ ชื่อบัมครับ ตำแหน่งเป็นผู้จัดการบ้านสุวัณณ์ทวี Service Apartment and Hotel ที่นี่ครับ การศึกษาจบอนุปริญญาครับ Diploma จาก William Angliss เมลเบิร์นออสเตรเลียครับก่อนจะกลับมาที่นี่เนี่ยไปทำงานที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพครับ ประมาณ 2 ปีครึ่ง ตำแหน่ง Group MICE Specialist ครับในการดูแล กรุ๊ปทั้งหมดของทางโรงแรมในฝั่งของทาง Rooms Division ทั้งหมดครับ ความตั้งใจแรกที่กลับมาทำที่นี่เนื่องจากที่ว่าต้องการที่จะกลับมาช่วยคุณพ่อทำงานครับ ตอนที่อยู่ที่แชงกรีล่าเองเนี่ยก็ทำงานอยู่มีความสุขปกติครับ ก็ทำงานวัยรุ่นทำงานสนุกกับงานนะครับ จนกระทั่งได้ไปประชุมกับคุณพ่อ ก็เลยตัดสินใจว่า บอกกับคุณพ่อว่า เดี๋ยวเดือนนี้จะลาออกแล้วกลับมาช่วยที่บ้านนะ ก็เลยกลับไปที่ออฟฟิศบอกว่าลาออกเดือนนี้แต่ให้แบบ ให้ time lead ให้ lead time เขาประมาณ 6 เดือนว่าผมจะลาออกตรงนี้ ก็ตั้งใจว่าคือกลับมาช่วยเขาทำงานครับ มันเริ่มมาจากที่ว่า ตัวคุณพ่อเองย้ายบริษัท จากถนนแม่หลวน หน้าอำเภอครับ บริษัทแอร์ย้ายมาอยู่ที่นี่ โดยที่มีที่ของราชพัสดุ แล้วเขาก็ได้สร้างห้องพักขึ้นมา แต่เป้าหมายแรกเนี่ยไม่ได้สร้างโรงแรมครับ เป้าหมายแรกคือจะเป็น service apartment คือจะขายจะปล่อยให้เป็นรายเดือน ซะมากกว่าครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีที่ไหนในตัวเมืองที่เป็น service apartment และมีสระว่ายน้ำ ตัวคุณพ่อก็เลยตั้งใจทำ บ้านสุวัณณ์ทวีขึ้นมา จุดเด่นแหละครับ เรื่องแรกเลยคือห้องพักที่ใหญ่ครับ เรา 36 บวก 8 ครับ 36 ตารางเมตร บวกอีก 8 ตารางเมตร เป็น balcony ครับ มีสระว่ายน้ำ มีที่จอดรถในตึกครับ มีฟรี Wi-Fi แต่เราไม่มีอาหารเช้าครับ แต่จุดเด่นหลักๆเลยก็คือตัวขนาดของห้องพักที่จะใหญ่กว่าชาวบ้านเขา ทิศทางอนาคตใน ที่ตั้งไว้เนี่ยอีกประมาณ 3 ปีข้างหน้านะครับ จะเปลี่ยน ดีไซน์เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ทั้งหมดที่มี เพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้าสมัยนี้มากขึ้น นะครับทำให้มีคอนเซปต์ทำให้ตัวที่พักเองเนี่ยมีคอนเซปต์มากขึ้น ในทุกๆด้านแม้กระทั่งในห้องพักเองเอ่ยวิธีการ service ของทางพนักงานเอ่ย รูปแบบของการ จัดล็อบบี้จัดห้องพัก ทุกอย่างบริการทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นคอนเซปต์ที่ชัดขึ้น นะครับแต่ว่ายังคงไว้ในซึ่งของ เป้าหมายหลักๆคืออยู่แบบสบายอยู่แบบ เรามาอยู่แล้วสบายครับเพราะว่าไอเดียแรกเลยที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่เขาตั้งใจที่จะ เขาลง detail ค่อนข้างจะเยอะในเรื่องของแม้กระทั่งถึงเรื่องของ pressure น้ำเอง น้ำลงน้ำร้อนน้ำเย็น แอร์ ที่ต้องเย็นสบายพวกนี้คือเขามาเป็นคนวัดเองว่าถ้าฉันอยู่ ฉันต้องอยู่สบาย เพราะถ้าฉันอยู่ไม่สบายใครใครก็อยู่ไม่สบาย อย่างนั้นครับก็แต่ยังคงในส่วนของ concept ของการที่ ตัวเราเองมาอยู่แล้วสบายครับ เอาตัวเองเป็นมาตรฐานไว้ก่อน เวลาว่างนะครับส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเล่นกีฬาครับชอบเตะฟุตบอล ตัวเองชอบเตะฟุตบอลชอบเล่นกีฬา มีเล่นดนตรีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่มันขึ้นอยู่กับว่ามีเพื่อนเล่นบ้างหรือเปล่าครับแต่ก็ ส่วนใหญ่แล้วชอบเล่นกีฬาครับชอบอยู่กับบ้าน แบบนั้นมากกว่า ชอบดูหนังครับชอบดูหนัง <laughs> ชอบดูหนังครับ ปกติแล้วผมชอบไปเที่ยวเองไปกับแฟนอย่างเงี้ยครับผมไม่ชอบไปทัวร์ แต่แฟนเขาชอบไปทัวร์ ผมชอบไปเที่ยวเองแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมล่าสุดผมก็เพิ่งไปเมลเบิร์นมาเพราะเมื่อก่อนผมอยู่เมลเบิร์น ก็ไป ก็สนุกดีครับแต่ว่า ถามว่าชอบเที่ยวจุกจิกจุกจิกแบบหยุดยาวๆแล้วเที่ยวไหมผมไม่ค่อยชอบผมชอบอยู่บ้านแต่ว่าถ้าแบบปีละหนสองหนไปแบบไปไกลๆเลยสักเกือบ15 10 วัน5 วันอย่างเงี้ยโอเคไปอย่างนั้นดีกว่าครับคือมันได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายใหญ่อะว่าแบบเอ้ยจะถึงวันนี้แล้วนะละไป ได้เตรียมตัวได้มีการเตรียมตัวคือสุดท้ายแล้วการไปเที่ยว มันไม่ได้สุ่มที่ตอนไปเที่ยวครับมันสุ่มที่ตอนเตรียมตัว ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างเราต้องเจออะไรบ้างเราจะต้อง พบอะไรบ้างมากกว่า อย่างนั้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการแบ่งเวลามัน มาอยู่ภูเก็ตมันง่ายครับมันไม่ต้องไปสู้กับรถติด เหมือนกรุงเทพ เลยคุณเลิกงาน5 โมงเย็น5 โมงครึ่งคุณจะไปที่ไหนต่อได้เนี่ยมันง่ายมากกับการใช้ชีวิต ถามว่าจะแบ่งเวลาหมายถึงว่าแบ่งเวลางานก็คืองานแบ่งเวลาส่วนตัวก็คือส่วนตัวเวลาครอบครัวก็คือครอบครัว แบ่งเวลาให้คนสำคัญ ก็ต้องมีให้เขา นะครับแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับตัวเองมากกว่าว่า คุณจะแบ่งอะไรยังไง นะครับเมื่อคุณทำงานแล้วคุณเลิกงานแล้วบางทีแล้วคุณก็จะแบ่งเวลาคุณอาจจะเจียดเวลางานได้ไปทำอย่างอื่น แต่เมื่องานมันเรียกร้องจริงๆหรือมันต้องทำจริงๆคุณสามารถ extend ได้ไหม ยืดได้ไหมวันไหนที่ เราคิดว่ามันเป็นวันของครอบครัว เราต้องไปไหมเราแบ่ง จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ว่า ความสำคัญมากกว่าครับความสำคัญของ กับสิ่งใดที่เราคิดว่ามันสำคัญ มากกว่าถ้าเราคิดว่า ครอบครัวสำคัญเราก็จะแบ่งเวลาให้ครอบครัวมาก่อนถ้าเราคิดว่างานสำคัญทุกคนก็จะแบ่งงานสำคัญเราต้องงานมาก่อนครอบครัวไปที่หลัง มันขึ้นอยู่กับ บุคคลคนนั้นดีกว่าว่าเขาคิดว่า อะไรสำคัญในชีวิตเขาแต่ของผมครอบครัวมาก่อนครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าการใช้ชีวิตเนี่ยผม ก็ทำให้เต็มที่แหละครับก็เล่นให้เล่นเต็มที่ทำก็ทำให้เต็มที่ สนุกกับสิ่งที่ทำเหนื่อยได้แต่อย่าท้อ ไม่ว่าจะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับ ชีวิตได้แต่ถ้าคุณท้อเมื่อไหร่คุณยังไม่เหนื่อยคุณก็ทิ้งแล้ว มากกว่า